จ้า
ทุจ้าก่อน ทุจ้า
จ้า โอ้เห็นไดโนเสาร์ <laughs> เอาสุจ้าบ่ะสุจ้าไดโนเสาร์เลยเร็ว สุจ้าไดโนเสาร์เลยเร็วสุจ้า โซ่แล้วสุจ้าบ่ะนี่นั่นโอ้เห็นไดโนเสาร์ เฮ้ย โอ้เฮ้ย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 
ย่านย่าน
เฮ้ยเฮ้ย เอาไดโนเอาสุจ้าบ่ะสุจ้า สุจ้าสุจ้าสวยๆเร็ว
ทุจ้าแล้ว จ้า
จ้าเร็วๆเฮ้ย
ตอนนู้นสิเอามันเนาะมันจ้าว่าสัน
เอาสุจ้าเลย
มันอยากให้เราเอาหลาย
สุจ้าเร็วๆสุจ้า สุจ้าให้ตามมึงเยอะกันสุจ้าเยอะกันจ้า
จ้าเสียสิเฮ็ด
จ้า
จ้า
จ้าเร็ว สุจ้า เอาตัวมือไปเป๊ะ มึงก็สิลองมึงเออ
อืม อันในหูในหู อาชี้หูหน่อย เงี้ย งอแง